นี่คือเสียงเคี้ยวของอะไร พี่แม่ทายได้ไหม
เคี้ยวมาเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะ
เออ กินยังวะ อะไรอ่ะ ดูแย่ๆอ่ะ ขนมจีบ
ผิดค่ะ
ซาลาเปา
ผิดค่ะ เป็นขนมนะ มีไม้เสียบด้วย
มัชเมลโล่เหรอ เฮ้ย ถูกต้อง
กินแล้วนะ
มา กัดแล้วเหรอ ขนมอะไรวะ ทับทิมกรอบ ไอ้นี่ ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนย ถูกปะ
อันที่สาม
กินยังเนี่ย
กินแล้ว
ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ ซอกกระจุบ
ไม่ใช่
อมยิ้มเด็กอ่ะ อมยิ้มเด็กอ่ะ
หมดเวลา
อะไรวะ ขอดูหน่อยบัวลอย ฮะ โปรตีนเจลลี่ซุปเปอร์ยู แน่นอน ใช่ไหม
ใช่